ไปคุยกับคุณสิทธพลเอี่ยมวิสูตรนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุขสำนักอนามัยของกรุงเทพมหานคร ตอนนี้เห็นบอกว่ามีบัญญัติควบคุมสัตว์ฉบับใหม่เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผม
ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
เมื่อกี้ยังแอบคุยกันว่าถ้าเราเลี้ยงแล้วมันคลอดลูกมาสิบตัวเราจะทำยังไงคะถ้ามีกฎระเบียบนี้ออกมา
ค่ะ
ครับผมครับตอนนี้
อ่า ให้ผอเล่าก่อน
ครับผมอ่า
ค่ะ
ว่า
ครับ
ที่มาที่ไปมันต่างจากเดิมยังไงบ้างอะคะ
มีที่มาที่ไปยังไง
อ๋อครับผมที่มาที่ไปนะครับก็ขออนุญาตเล่าอ่าย้อนหลังไปนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับอ่ากรุงเทพมหานครเราก็มีข้อบัญญัตินี้มาตั้งนานแล้วครับก็คือเป็นเรื่องของข้อบัญญัติการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์นะครับแล้วก็ในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเราก็มีเฉพาะในเรื่องของสุนัขนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับข้อบัญญัติก็ไม่ได้ถูกปรับปรุงแก้ไขนะครับจนมาถึงในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับสภากรุงเทพมหานครนะครับก็นำข้อบัญญัตินี้นะครับเข้ามาปรับปรุงนะครับเพื่อให้เกิดการเป็นในปัจจุบันนี้นะครับสภาวะปัจจุบันที่เหมาะสมนะครับก็เลยมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับจนมาเป็นฉบับปัจจุบันนะครับนี่ฉบับปัจจุบันนี้นะครับก็ทำภายใต้พระราชบัญญัติการสาธารณสุข สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ในการรักษาสภาวะความเป็นอยู่ที่เหมาะสมนะครับต่อการดำรงชีพของประชาชนนะครับรวมทั้งเพื่อป้องกันอันตรายจากเชื้อโรคที่เกิดจากสัตว์นะครับก็เลยกำหนดให้กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเป็นเขตควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ในปัจจุบันนะครับอันนี้เกริ่นก่อนนะครับจะมีคำถามเพิ่มเติมไหมเอ่ย
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยมันมีผลอะไรยังไงเลย
มัน ค่ะ
เอาชัดๆเลยว่า ณ วันนี้เนี่ยพอพอมีข้อบัญญัตินี้ออกมาเนี่ยค่ะ มันมีผลยังไงบ้างคะ
เราต้องจัดระเบียบใหม่อะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
อ่าครับผมได้เลยครับก็อ่าพอมีข้อบัญญัตินี้นะครับสาระสำคัญในข้อบัญญัตินี้นะครับก็จะกำหนดให้กรุงเทพมหานครนะครับเป็นเขตควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยนะครับอ่าหลักๆเลยคือห้ามห้ามเลี้ยงหรือปล่อยในที่ทางสาธารณะนะครับก็จะแบ่งเป็นหกประเภทหลักๆนะครับก็คือในเรื่องของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์ปีกสัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับสัตว์เลื้อยคลานนะครับถึงรวมถึงสัตว์มีพิษแล้วก็สัตว์ดุร้ายนะครับนี่ก็จะมีการกำหนดนะครับว่าถ้าจะเลี้ยงเนี่ยนะครับจำเป็นต้องเลี้ยงเนี่ยต้องเลี้ยงไม่เกินจำนวนเท่าไหร่นะครับในสัตว์ที่มีขนาดเลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่นะครับเช่นโคกระบือม้ากวางนะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กนะครับแพะแกะสุกรนะครับต่างๆนะครับรวมถึงสัตว์ปีก ไก่เป็ดห่านต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะมีการกำหนดจำนวนตัวต่อพื้นที่การเลี้ยงไว้อันนี้เบื้องต้นนะครับ แต่เท่าที่เราทราบในปัจจุบันเนาะ
ค่ะ
น้องหมาน้องแมวจะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ที่นิยมครับที่
ค่ะ
พวกเราเนี่ยเลี้ยงกันค่อนข้างมากเลยนะครับ เขาก็จะมีหมวดกำหนดเพิ่มเติมลงไปเฉพาะชนิดเลยนะครับก็คือการควบคุมการเลี้ยงสุนัขและแมวนะครับ ก็จะ
อืม
อืม
มีการกำหนดสาระสำคัญของหมวดนี้นะครับก็จะกำหนดในเรื่องของจำนวน การเลี้ยงนะครับต่อพื้นที่นะครับในลักษณะของพื้นที่อาคารชุดห้องเช่าต่างๆจะกำหนดเป็นตารางเมตรนะครับ เนื้อที่ดินต่างๆนะครับก็จะกำหนดเป็นตารางวาว่า ขนาดพื้นที่เท่าไหร่ควรเลี้ยงเท่าไหร่นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้เบื้องต้นเนาะ
ค่ะเท่าไหร่ยังไงคะ
รวมถึง
พูดเลยว่า อ่าพื้นที่เท่านี้
เอาเอาละเอียดเลย
เอาขอไม่คืออยากอยากทราบเพราะว่าบางคนเนี่ย อ่า มีพื้นที่เท่านี้เลี้ยงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านผอ
ได้เลยครับอ่าถ้าเป็น น้องหมาน้องแมวนะเอาเฉพาะลงไปนะ
ค่ะเอาน้องหมาน้องแมวก่อนง่าย
อ่าพื้นที่อาคารชุดหรือห้องเช่านะครับตั้งแต่ยี่สิบตารางเมตรไม่เกินแปดสิบตารางเมตรเนี่ยนะครับจะให้เลี้ยงเนี่ยไม่เกินหนึ่งตัว นะครับ
ๆ
อืม
ก็เป็นห้องชุดเล็กๆกันนะครับไม่เกินหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อาจเป็นมาตั้งแต่แปดสิบตารางเมตรขึ้นไปนะครับก็เลี้ยงได้ไม่เกินสองตัวนะครับส่วน
อืม ค่ะ
อีกลักษณะหนึ่งจะเป็นเรื่องของขนาดที่ดินเนาะขนาดที่ดินเนี่ยไม่เกินยี่สิบตารางเมตรขออภัยครับยี่สิบตาราง
ค่ะ ว่าอ่า
เลี้ยงได้ไม่เกินสองตัวนะครับ
อ๋อ
ยี่สิบตารางวาถึงไม่เกินห้าสิบตารางวาเนี่ยนะครับเลี้ยงได้ไม่เกินสามตัวนะครับห้าสิบตารางวาไม่เกินหนึ่งร้อยตารางวานะครับเลี้ยงได้ไม่เกินสี่ตัวนะครับแล้วก็เนื้อที่ดินตั้งแต่หนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปเนี่ยเลี้ยงได้รวมกันไม่เกินหกตัวนะครับนี่คือ น้องหมาน้องแมวนะครับที่ระบุไว้นะครับอันนี้
ค่ะ
จำนวนตัว
ทีนี้มันอ่า
แล้วแล้ว เลี้ยง ครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาต
ค่ะ
ต่อนี้นิดหนึ่งนะฮะใครที่เลี้ยงเนี่ยนะครับก็ต้องมีหน้าที่ในการมา
ค่ะ
ฉีดฝังไมโครชิปแล้วก็จดทะเบียนสุนัขกับทางกรุงเทพมหานครด้วยนะครับเป็นการระบุว่าน้องเนี่ยนะครับอยู่ที่บ้านที่ไหนนะครับแล้วก็เจ้าของเป็นใครนะครับจะได้เป็นการระบุตัวตนของน้องด้วยนะครับเวลาพลัดหลงหรือสูญหายนะครับหรือว่ามีการพิสูจน์
ค่ะ
ตัวตนกันเนี่ยว่าของใครเป็นของใครเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับไมโครชิปกับ ฐานข้อมูลจดทะเบียนเนี่ยนะครับสามารถระบุตัวตนน้องได้ด้วยครับ
อืม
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 ถ้า
ถ้าอา
คืออันดับแรกเนี่ยต้องไปลงทะเบียนถูกไหมคะ ต้องไปไป ไปแจ้ง ถ้าไม่แจ้งจะเป็นไรไหมคะ
จดทะเบียน
ต้องไปจดทะเบียน อ่า
ได้ครับคือ
ภายใน ร้อยยี่สิบ วันหรือเปล่าคะ?
อ่าไม่ใช่ครับคืออย่างนี้ครับอ่าทางทางข้อบัญญัติเนี้ยนะครับเจตนาเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกเนาะเรื่องของการควบคุมการเลี้ยงนะครับไม่ให้เกิดปัญหาเหตุเดือดร้อนต่างๆกับสภาวะรอบข้างนะครับสิ่งแวดล้อมแล้วก็รวมถึงเรื่องของเชื้อโรคเนาะเราก็เลยกำหนดว่าควรจะเหมาะสมแค่ไหนนะครับในการเลี้ยงแล้วก็จะต้องมีการระบุว่าน้องอยู่ที่ไหนเวลาออกไปข้างนอกนะครับ
ค่ะ
อืม
รวมถึงมีเจ้าของนะครับนั้นเนี่ยการที่เราออกข้อบัญญัตินี้นะครับเราจะไม่ได้บังคับใช้ย้อนหลังนะครับใครที่เลี้ยงจำนวนตัวเท่าไหร่แล้วนะครับก็ให้เลี้ยงตามจำนวนนะครับ
ค่ะ อืม
แต่เราจะมีระยะนะครับว่าหลังจากวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อืม
ค่ะ
ที่มีผลบังคับใช้เนี่ยนะครับ เราจะให้ท่านนะครับคนที่เลี้ยงเกินจำนวนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มา ขึ้นทะเบียนกับกรุงเทพมหานครที่สำนักงานเขตนะครับภายในเก้าสิบวันแล้วท่านก็เลี้ยงต่อได้ปกติเลยครับ
ค่ะ อืม
เราแค่จะ จะทำข้อมูลว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย มีใครเลี้ยงเท่าไหร่ยังไงนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในระยะอนาคตข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่อยากให้มีการเลี้ยงเพิ่มครับจะได้ไม่เกิดปัญหาในข้างต้นที่ผมบอกไว้นะครับ
อืม ค่ะถ้ามันคลอดมา
ผม
เออ
อยู่ๆเนี่ย เมื่อกี้ยังคุยกันว่า ถ้ามันคลอดมาสัก
ห้าตัว
ห้าตัวอย่างเงี้ย มันก็เพิ่มขึ้นมาเกินจากปริมาณที่เรามีอยู่ต้องทำไงคะ
ต้องทำยังไงอะคะ?
ครับเนี่ยแหละครับเป็นระยะที่เราอาจจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของข้อบัญญัตินี้นะครับแล้วก็มีการวางแผนคล้ายๆกับสมัยก่อนเนาะใครมีลูกมากยากจนเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็เราก็พยายามจะต้องวางแผนคุมกำเนิดนะครับโดยที่เราพยายามที่จะรณรงค์ให้ เลี้ยง แบบพอเพียงนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาความเดือดร้อนต่างๆเนี่ยท่านก็จะต้องช่วยกันคุมกำเนิดนะครับหรือควบคุมจำนวนเนี่ยแหละครับ ในการวางแผนไม่ในอนาคตอันไกลเนี่ยท่านจะต้องไม่ปล่อยให้ผสมแบบ แล้วแล้วเกินจำนวนทำให้เกิดปัญหาในอนาคต ข้อบัญญัตินี้จะมีข้อดีอีกอย่างนะครับในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถที่จะควบคุมจำนวนแล้วก็จะไม่มีการปล่อยทิ้งสัตว์ที่แบบผสมพันธุ์กันโดยไม่ได้วางแผนเนี่ยนะครับแล้วก็เลี้ยงกันไม่แล้วก็ปล่อยทิ้งให้
อืม
เป็นภาระต่างๆนะครับเช่นปล่อยน้องออกมาน้องหมาจรจัดแมวจรจัดเนี่ยนะครับทำให้เกิดปัญหาเรื่องของเชื้อโรคอะไรต่างๆได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้พูดถึงแมวจรจัดหมาจรจัดเนี่ย ทางกทมมี แนวในการที่จะแก้ปัญหาพวกนี้ไงคะ แล้วตอนนี้เนี่ยมันมีนี่คุณผู้ฟังก็บอกมาบอกว่าเพื่อนบ้านเอาอาหารไปให้แมวกินเป็นสิบตัว แต่เขาบอกเขาไม่ได้เลี้ยง เอามาแค่ให้อาหาร แล้วก็เสร็จจากแมวก็จะมีนกมากินอีก ซึ่งมันก็แบบอยู่แถวบ้านเขา แล้วก็คือสร้างความเดือดร้อนให้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับนี่แหละครับนี่อันนี้คือปลายเหตุที่เราพบกัน เป็นปัจจุบันนะครับที่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาพอสมควรเลยนะ
ค่ะเราจะทำยังไงคะ
ทาง นโยบายของทางกรุงเทพมหานครนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับอาจารย์ชัชชาตินะครับก็วางนโยบายด้านสัตว์เนี่ยนะครับเป็นสองข้อใหญ่ๆนะครับก็คือเรื่องของการขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงตลอดช่วงชีวิตนะครับกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาสัตว์จรจัดนะครับอย่างเป็นระบบนะครับเนี่ยเราจะแก้ตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะครับเราจะมีแก้ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำโดยตลอดเส้นทาง ต้นน้ำเนี่ยก็คือสิ่งที่เรากำลังกระทำกันอยู่ทุกวันนี้นะครับก็ออกข้อบัญญัติต่างๆนะครับที่จะพยายามจะควบคุมนะครับไม่ให้มีจำนวนเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งให้เป็นสัตว์จรจัดนะครับอันนี้เหมือนเราเอา ค่อยๆขันน้ำก๊อกก๊อกน้ำให้ให้น้อยลงนะครับโดยที่น้ำเนี่ยจะได้หยดน้อยลงหรือไม่หยดดังนั้นเนี่ยจะไม่มีสัตว์ที่เกินจำนวนแล้วก็ออกมาเป็นน้องหมาน้องแมวจรจัดนะครับ กลางน้ำนะครับสิ่งที่เรากระทำอยู่ทุกวันนี้นะครับก็คือการออกหน่วยควบคุมจำนวนเชิงรุกนะครับผ่าตัดทำหมันฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับจดทะเบียนต่างๆเหล่านี้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับกรุงเทพ บริการไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ออกหน่วยห้าสิบเขตตลอดนะครับมีทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ส่วนเชิงรับเนี่ยก็จะมีคลินิกสัตวแพทย์กรุงเทพมหานครเนี่ยกระจายตัวอยู่แปดแห่งนะครับเพื่อพยายามจะควบคุมนะครับไม่ให้มีการเพิ่มจำนวนทั้งมีเจ้าของและสัตว์จรจัดด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
โครงการนี้เราทำมาโดยตลอดนะครับเป็นสิบปีแล้วนะครับพยายามจะควบคุมแต่ว่า ก็ที่เราทราบกันอยู่นะครับเรื่องของน้องหมาน้องแมวออกลูกทีไม่ใช่ออกออกทีละหนึ่งตัวเนาะ
ค่ะ
ออก ทีละห้าตัวหกตัวนะครับนั้น การที่เราพยายามจะเร่งรีบตามเนี่ย อัตราการเกิดมันมันเยอะนะครับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อัตราอัตราการที่จะเราควบคุมเนี่ยมันอาจจะช้า เราจึงต้องกลับมาดูข้อหนึ่ง นะครับนั่นคือพยายามจะไม่ให้มีการเลี้ยงเกินจำนวนแล้วก็ ปล่อยออกมาเป็นสัตว์จรนะครับใน
อืม
ค่ะ
อนาคตนะครับ
ค่ะ ผ
ค่ะ
ครับผม
อ. คะ มีคุณผู้ฟังถามมาที่บอกว่าเลี้ยงได้ไม่เกินสองตัวอย่างเงี้ยค่ะ ยี่สิบถึงแปดสิบ ตารางวา หรือว่า เอ้ย ยี่สิบ ตารางวาบ้านอย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงหมาสองตัวหรือว่าแมวสองตัวหรือว่าทั้งรวมกันเลย
รวมกัน
เป็นนับเป็นชนิดเดียวกันครับนับเป็นชนิดเดียว
อืมแมวหมาถือว่าเป็น
อืม
แต่ว่าทีนี้ถ้ามีอยู่แล้วก็ไปขึ้นทะเบียน อย่างงั้นหรือเปล่าคะ
ขึ้นทะเบียนแล้วก็อ่า ก็เลี้ยงต่อเลยครับเกินจำนวนก็ไม่ต้องตระหนกตกใจนะครับ
อืม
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 ข้อบัญญัติเนี้ย อ่าไม่ได้บังคับใช้ย้อนหลังอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกินเราจะมีการตรวจสอบไหม
นะครับแค่ แจ้ง
มีโทษไหมหรือว่ายังไงคะ
หมายถึงว่ามีโทษหรืออะไรยังไง
จะโดนปรับหรือว่ายังไงคะ
อ๋อครับไม่ต้องกังวลครับกฎหมายไม่ได้บังคับย้อนหลังนะครับเพียงแต่ว่าท่านเนี่ย
อืม
มามาแจ้งว่าท่านเลี้ยงเกินจำนวนนะครับแล้วก็ขึ้นทะเบียนในอนาคตก็จะไม่ต้องมา เพิ่มจำนวนเท่านั้นเองนี่คือวัตถุประสงค์
ค่ะ
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เวลามีปัญหาเนี่ยนะครับเรื่องเหตุร้องเรียนที่เลี้ยงเกิน จำนวนมากส่งเสียงดังส่งกลิ่นเหม็นให้เพื่อนบ้านเขามีปัญหาแล้วก็
อืม
เลี้ยงอย่างไม่มีคุณภาพเนี่ยพอมันมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาอย่างนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็มีความจำเป็นครับที่จะต้องเข้าไปแก้ปัญหานะครับด้วยการเข้าไป สำรวจตรวจแนะนำนะครับว่า
อืม
ท่านตอนนี้ท่านเกินจำนวนนะมีข้อบัญญัตินี้อยู่นะท่านควรจะมาขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็
ค่ะ
พยายาม ไม่เพิ่มจำนวนอีกแล้วก็แก้ไขปัญหาเหตุเดือดร้อนที่ท่านก่อเนี่ยให้ลดลงเช่นเสียงก็ต้องพยายามหาวิธีนะครับกลิ่นก็ต้องพยายามหาวิธีแก้ไขปัญหาเพื่อไม่ให้เพื่อนบ้าน
ค่ะ เออ
สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับมีผลกระทบครับผม
ค่ะ
ค่ะมีคำถามเข้ามาแล้วต้องทำอย่างไรกับคนให้อาหารหมาแมวจรจัดอะคะ
เออ เนี่ย แต่ของ
คนที่ ครับ
เพราะ เนี่ยเมื่อกี้ก็ที่บอกไงว่ามีมาให้
เรื่องของ
คือไม่ได้เลี้ยง แต่ว่าก็เอาอาหารไปให้ก็เหมือนทำบุญน่ะ แต่ว่าทีนี้
อืม
เขาก็จะไปสร้างความเดือดร้อนให้บ้านอื่น อันนี้ใน ในอีกมุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะยังไงคะ
ครับครับเข้าใจเข้าใจครับเอ่อเอ่อเมืองเราเมืองพุทธเนาะก็จะมีเรื่อง
ค่ะ
อืม
ของความเมตตานะครับกรุณาอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้เราเราก็คงต้องว่ากันลำบากนะครับแต่
อืม ค่ะ
อืม
ในลักษณะของการบริหารจัดการความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องพระราชบัญญัติ
อืม
การรักษาความสะอาดนะครับที่จะสามารถที่
ค่ะ
อืม
กำกับในเรื่องนี้ได้ท่านที่มีความเมตตาท่านก็ต้องเมตตาให้เป็นที่เป็นทางครับคือไม่ใช่ไป หย่อนไว้ในที่ทางสาธารณะแล้วทำให้เกิดความสกปรกเหตุเดือดร้อนนะครับอันเป็นที่มาของเรื่องอื่นๆตามมาอันนี้เราก็มีพระราชบัญญัติในการควบคุมดูแลตรง
อื ม ค่ะ ร้องเรียนไปได้ไหมคะ
ค่ะ
ไอ้เคสที่ ที่เขาไปทำเลอะเทอะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
ครับได้ได้ครับสามารถร้องเรียนเข้ามาในช่องทางของกรุงเทพมหานครนะครับอ่า
หนึ่งห้าห้าห้าเนี่ยค่ะ
อ่า ครับหนึ่งห้าห้าหรือว่าปัจจุบันเนี่ยท่านผู้ว่าได้ พยายามจะให้เข้ามาในช่องทาง Traffy Fondue ครับเพราะว่าช่องทางนี้มีประโยชน์ในเรื่องของการระบุสถานที่นะครับ
อืม ค่ะ
รวมส่งภาพถ่ายมาให้ทางเจ้าที่ดูได้ด้วยครับครับ
ค่ะเห็นมีเรื่องของข้อระเบียบพาสัตว์เลี้ยงออกนอกบ้านด้วยใช่ไหมคะว่าต้องทำยังไงบ้างคะ
อืม เออ เพราะว่าหลายหลายที่
อ่า
เดี๋ยวนี้แทบจะไม่ค่อยจะมีที่ให้น้องหมาน้องแมวอยู่ด้วยนะ เอาตรงๆ สวนสาธารณะก็ไม่ให้ไป แล้วให้เขาไปเดินที่ไหนเนี่ย หลายคนก็บ่นนะ คนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรเงี้ย
ครับ สวนสาธารณะกรุงเทพมหานคร ขับเคลื่อนอยู่ครับพยายามทำสวนสาธารณะบางแห่งนะครับ
ค่ะ
ให้เป็น pet park หรือว่า dog park นะครับต่างๆให้
อืม
ผู้ที่เลี้ยงสัตว์จะได้มีพื้นที่นะครับในการที่จะพา
ค่ะ ให้เขาไปเดินเนาะ อืม
สัตว์เลี้ยง ไปไปได้ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
รวมถึงภาคเอกชนนะครับภาคเอกชนบางแห่งที่เขามีนโยบายนะครับที่สามารถที่จะอนุญาตให้ในพื้นที่นิตินิติกรรมของเขาเนาะสามารถที่จะให้ให้ให้อยู่ในพื้นที่ของเขาได้นะครับอันนี้ก็ก็มีช่องทางในเรื่องของอ่าให้
ค่ะ
บรรดาพี่ๆน้องๆที่รักสัตว์นะครับสามารถไปใช้พื้นที่ของสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานครได้ครับครับบางบางแห่งที่กำหนดไว้นะครับ
ค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าหลายหลายที่แต่อันนี้เนี่ยก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ถ้าไปเนี่ยก็ควรมีข้อบัญญัติอันนี้อันนี้เสนอเองว่าแบบเวลาถ้าน้องไปอึไปฉี่อะไรต้องมีถุงเก็บมีอะไรเงี้ยสายจูงมีอะไร
อา ต้องมียังไงคะอาต้องมีสายจูงต้องมีอะไรบ้างไหมคะระเบียบใหม่เป็นยังไงบ้างคะ?
ใช่ครับใช่ครับการที่จะนำน้องไปนะครับจะต้องมีการควบคุมดูแลนะครับให้ให้มีความปลอดภัยต่อคนอื่นเนาะบุคคลอื่นด้วยนะครับก็คือจะต้องมีสายจูงนะครับอยู่ในความแข็งแรงการดูแลควบคุมได้นะครับอันนี้หลักๆเนาะโดยเฉพาะบางสายพันธุ์ที่ที่อาจจะต้องควบคุมพิเศษเขาเรียกว่าสุนัขควบคุมพิเศษเนี่ยนะครับจะต้องมีสายจูงที่ที่แข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็คนจูงเนี่ยจะต้องอายุกำหนดอายุเนาะช่วงอายุไม่ให้ต่ำกว่าสิบห้าปีหรือไม่ให้เกินหกสิบปีเพราะว่าช่วงอายุอาจจะเอาเอาน้องไม่อยู่นะน้องที่เขาสายพันธุ์ควบคุมพิ
ค่ะ อืม ค่ะ วิ่งไป
ค่ะ
ออกถนนดึงไม่อยู่ถ้าเป็นน้องตัวใหญ่ๆอะไร
สายพันธุ์ ค่ะ
ได้
เงี้ยเนาะ
สาย สายพันธุ์ไหนมั่งคะที่ควบคุมพิเศษเนี่ยค่ะ?
โอ้สายพันธุ์เกี่ยวกับเรื่องของเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเพราะว่ามันมีเลขตัวสายพันธุ์อยู่นะครับ
อืม ค่ะ
มี
เป็น
พิบูล
เป็น สายพันธุ์นะฮะพิทพิทบูเทเรียนะครับ
พิทบู
อา
ค่ะ
บูเทเรียนะครับสเตฟสเตฟฟอร์เชอร์บูเทเรียนะครับแล้วก็ร็อตไวเลอร์ตัวใหญ่ๆครับอ่า
อ่า อ๋อ
อืม
อ่าฟิล่าบาเซโลบาเซโลเลียนะครับเนี่ยครับตัวนี้กลุ่มพวกสัตว์ใหญ่ๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้องหมาตัวแข็งแรงแข็งแรงกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเนี่ยนะครับต้องต้องมีการควบคุมพิเศษครับผมครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้คุณกรณีผู้ค้าสัตว์เลี้ยงต้องไปแจ้งความเป็นเจ้าของทุกตัวไหมครับ อันนี้คุณผู้ฟังถามมาค่ะ
ผู้ค้าสัตว์เลี้ยงก็ถือเป็นผู้ครอบครองสัตว์นะครับครอบครองสัตว์นะครอบครองสัตว์ก็ควรจะต้องมาแจ้งนะครับแล้วก็ขึ้นทะเบียนฉีดฝังไมโครชิปเป็นเป็นเรื่องของการระบุตัวตนตั้งแต่ต้นทางก็เป็นการดีของผู้ค้าด้วยนะครับเพราะเวลาเหมือนเหมือนรถนะครับรถที่ที่จะขายรถกันเนี่ยก็ต้องมีการขึ้นทะเบียนจดทะเบียนเนาะเวลาขายไปแล้วก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนชื่อเจ้าของนะครับเราจะได้รู้น้องเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ไหนเป็นของใครนะครับในลักษณะนั้นเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายครับครับ
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะคุณผู้ฟังถามว่าเอาแต่แมวกับหมาเหรอแล้วนกล่ะคะทุกวันนี้เนี่ยแต่จริงๆที่บ้านเนี่ย
อา
<laughs> คือคือให้อาหารแมวแต่เป็นแมวจรแต่ว่าก็ให้ที่บ้านนะไม่ได้ไปรบรบกวนใครน้องแมวก็จะมาขอข้าวกินก็จะให้แต่นกเนี่ยก็จะมาตามแมวมาติดติดแล้วก็จะมาแบบหลายตัวพาพาเมียมาด้วยค่ะ
อะค่ะ
<laughs> คือ
<laughs>
มาแล้วก็จะแบบว่าคือนกพิราบในตัวดีเลยนะเออ
ทั้งครอบครัว
ควบคุมด้วยไหมคะ นก?
ครับอันนี้ก็เป็นผมขออนุญาตให้ให้ข้อคิดคิดเห็นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เรื่องสัตว์ในที่ทางสาธารณะเนี่ยเขาจะอยู่ได้ก็เพราะว่าเขามีแหล่งอาหาร นะครับ แหล่งอาหารมีอาหารที่ไหนก็สามารถจะดึงดูดน้องๆเนี่ยเข้าเข้ามาหาได้นะครับ มีความปลอดภัยนะครับ รู้สึกว่ามีความปลอดภัยมีแหล่งอาหารเหล่านี้น้องก็จะมาครับ น้องนกน้องหนูอะไรเนี่ยนะครับนั้นสิ่งที่
ค่ะ เออ หนูด้วย
เราควรจะทำอย่างแรกคือแหล่งอาหารครับ ถ้าให้อาหารน้องแมวแล้วก็ต้องรีบเก็บครับ
อืม
เก็บให้เรียบร้อย
อา
เก็บกวาด ร้อย ไม่งั้นน้องก็จะก็จะดึงดูดน้องเข้ามาอยู่ดีครับงานนี้น้อง
ค่ะ
อืม
มีปีกห้ามยากมาก
เออๆต้องเก็บ ต้องเก็บ อันนี้ เออ เป็นความรู้ใหม่ คุณผู้ฟังบอกว่ามีคนเลี้ยงนก
ค่ะ
อันนี้นกจริงๆนะ เลี้ยง แล้วก็ส่งเสียงดังมาก เพื่อนบ้านเลี้ยงใส่กรงแต่หลายตัว แต่นกบางตัวมันพูดได้จริงๆนะ แล้วเสียงดังจริง อ่า
ครับ
คุมแต่น้องแมวกับน้องหมาเหรอคะ นี่คุณฟังฝากถามมา
อ๋อ
คุณตุ๊ก
เอ่อก็เรื่องของจำนวนเนี่ยนะครับ เราได้ระบุไว้นะครับเอ่อ
เออ
เดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ ในในพื้นที่ของเขตกรุงเทพมหานครนะครับ ในเรื่องสัตว์ปีกนะครับ
ค่ะ
เอ่อเป็นเรื่องเราจะแบ่งเป็น ไก่เป็ดห่านนะครับ เลี้ยงได้ไม่เกินหนึ่งตัวต่อสถานที่เลี้ยงเนี่ยสี่ตารางเมตร นี่เราระบุเอ่อ
อ๋อ
ประมาณ ครับนกขนาดใหญ่ นกกระจอกเทศเงี้ยขนาดใหญ่นี่คือใหญ่ๆจริงๆนะฮะกระจอกเทศเนี่ยเลี้ยงได้ไม่เกินหนึ่งตัวต่อห้าสิบตารางเมตร
อาค่ะ
อ
นะครับ นกืขนาดเล็กอย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ม อืม
ได้ไม่เกินห้าตัวต่อพื้นที่หนึ่งตารางเมตรนะครับ นี่คือการระบุขนาดนะครับกับจำนวนของการเลี้ยงนะครับ
ค่ะ
ในในเขตกรุงเทพมหานคร เนื่องจากเนี่ย
อืม
ปัญหาอย่างที่แจ้งเมื่อสักครู่ครับ
ค่ะ
เลี้ยงเยอะแต่มีมีมีสภาวะอื่นๆที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหา เช่นเสียง
ค่ะ
มูลมูลกลิ่น
อืม
นะครับ เชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องควบคุมประมาณนี้ครับผมครับ
อืม ได้ยินเสียงเนี่ย
อืมเออเสียงประกอบ
คุณนี่คุณทางด้านผออยู่ อยู่ไหนคะเนี่ย
เสียง
เสียงน้องหมา
อา
ผมก็เป็นเป็นคนรักสัตว์เหมือนกัน
อา ๆ ๆ
<laughs>
น้องน้องก็อยู่ในบ้านด้วย
เสียง insert มาเลย <chuckles>
ครับผม
เอออยากจะตอบด้วย มีคุณผู้ฟังก็ ก็ฝากถามมาว่าแล้วจะจัดการกับสุนัขกับแมวจรจัดยังไง เพราะว่ามันก็มีบางทีเราก็จะเห็นภาพเนาะ เก็บใส่รถอะไรอย่างเงี้ย คนรักสัตว์ก็อย่างที่บอกอ่ะ คนรักสัตว์ก็จะใจไม่ดีเอาไปไหนหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับหมายหมายถึงว่ายังไงนะฮะ
บางทีเทศกิจก็จะมาเก็บน้องหมาน้องแมวที่เป็นจรจัดอ่ะเออ
ทาง ทางกทม. ดูแลค่ะ สุนัข หมาแมว
จรจัดเหรอครับ
ยัง
จรจัดยังไง
อ๋อ
ไงใช
บ้างคะ?
่
ครับครับอ่าเนื่องจากอย่างนี้ครับอ่ากรุงเทพมหานครเรานะครับไม่ไม่มีพื้นที่ในการจัดเก็บน้องได้เป็นแสนแสนตัวใน ใน
อืม
สถิติที่เรายังคงมีอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
น้องแมวจรจัดเนี่ยเรามีจำนวนมากพื้นที่เราไม่สามารถที่จะเก็บน้องได้หมดนะครับ
ค่ะ
อ่าเรามีแนวทางในเรื่องของการเร่งควบคุมจำนวน
อ
นะครับ
ื
มีการ
ม
ทั้งกรุงเทพมหานครเองนะครับในเรื่องของ
ทำหมันกันไปอ่า
ภาคี ข่าย เพื่อภาคีเครือข่ายต่างๆที่ช่วยกันเร่งออกหน่วยผ่าตัดทำหมันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จับน้องมาหมันนะครับทำสัญลักษณ์ปล่อยกลับคืนพื้นที่เดิมนะครับเพื่อไม่ให้
ค่ะ
น้องเพิ่มจำนวน พร้อมทั้งฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับเป็นซึ่งเป็นโรคสัตว์สู่คนที่สำคัญด้วยนะครับและน้องก็สามารถจะอยู่ในพื้นที่เดิมได้เพราะว่าเราเอาออกมาเลี้ยงทั้งหมดไม่ไหวครับครับผมครับ
อื
อืม
ม อ่ะ
แสดงว่าก็มีมาตรการที่ดูแลหมาจร แมวจร โดยการทำหมันอยู่แล้วใช่ไหมคะ?
ครับเร่งทำหมันกันทั้งกรุงเทพมหานครและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องครับครับ
ค่ะถ้าใครมีอยู่แล้วแบบว่ามีงบน้อย
อืม
เรามีทำหมันฟรีไหมคะ
งบน้อยอ๋อกรุงเทพมหานครทำหมันให้ฟรีอยู่แล้วครับท่าน
อ๋อ
อืม
เราจะมีสิ่งที่
วางใจได้ใช่ไหมคะ? <chuckles>
ไม่ไม่เสียค่า
<chuckles> น้องปลอดภัยใช่ไหม
เออ
ไม่
<chuckles>
จ่ายครับคือทำหมันฟรีครับฉีดวัคซีน
แล้วจะยังไงคะเอาไปทำที่ไหนคะ ที่เขตที่
แนะนำนิดหนึ่งค่ะ
มี
แนะนำถ้าใครมีแล้วจะเอาไปทำ
ทิ้งท้ายค่ะ
มีเชิงรุกเชิงรับครับถ้าเชิงรุกเนี่ยเราออกหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่เราเนี่ยนะห้าสิบเขตนะครับสามารถไปดูได้ที่
ค่ะ
เฟซบุ๊ก นะครับสำนักอนามัยนะครับหรือว่างานสัตวแพทย์สาธารณสุขนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามารถดูได้รวมถึง Facebook ของกรุงเทพมหานครนะครับเรา
อืม
หน่วยออกไปเลยนะครับ
มาถึงที่
ห้าสิบเขตที่แล้วก็ในส่วนของตั้งรับเนี่ยเราจะมีสัตวแพทย์กรุงเทพมหานครนะครับกระจายตัวอยู่แปดแห่งนะครับสามารถ
ค่ะ ได้ ค่ะ ค่ะ
search ได้นะครับ
ไปดูได้
ที่
ค่ะ
โอนะครับได้ใน Google ได้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
หมดเวลาแล้วข้างนอกโบกมือแล้ว
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณ
ผมได้
ค่
ค่ะ
ครับยินดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านสิทธพล เอี่ยมวิสูตรค่ะ ผอ.สำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุขสำนักอนามัยกรุงเทพมหาน